ผมมีความภาคภูมิใจในการเป็นเกษตรกร อันนี้คือสิ่งที่ผมภูมิใจว่า เรามาถูกทางแล้วนะกับการที่เราได้กลับมาทำอาชีพเกษตรกรได้นำความรู้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆเนี่ยเข้ามาพัฒนาการทำนาแบบดั้งเดิมให้มันเปลี่ยนไป เพื่อผลิตเมล็ดข้าวคุณภาพดีส่งต่อให้กับพี่น้องชาวนา เพื่อให้พี่น้องชาวนาอย่างเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ตอนนี้ผมกำลังศึกษาในระดับปริญญาโทอยู่ครับที่มีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็คือเพราะอาชีพเกษตรกรเลย
ตอนก่อนก็เริ่มจากทำนาหว่าน แล้วก็ทำข้าวค่ายลงซี่ทั่วไปอะจ้ะแล้วพอต่อมาเราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไมเรามีอาชีพทำมาทำไมเราไม่เปลี่ยนอะไรขึ้นมาบ้าง เราก็เลยมาทำพันธุ์ข้าวค่าย พอเรามาทำนาว่านนะมันก็ค่ายได้อะจ้ะช่วงแรกๆ แต่พอต่อมามันก็ตอบโจทย์ไม่ได้ เพราะข้าวเรามีสิ่งปลอมปนเยอะ เชื่อไม่เคยเดินไปตลาดนัด แล้วเจอข้าวด้ากลางนัดเลย ข้าวมึงอะมึงไปดูสิปนทั้งดีทั้งแดงเต็มนากูเลยโหเรานี่กลับมาเครียด แต่ถามว่า เราเครียดไหมเราไม่เครียดนะ เราก็มาคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันดี ให้มันไม่มีเม็ดพันธุ์ปลอมปน ตอนหลังเราก็มาแก้ปัญหา ก็คือเราก็ยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆอะไร ไปเที่ยวงานดอนนะเห็นคูโบต้าเข้าไปโฆษณา เราก็เลยลองเข้าไปดู
แม่ผมท่านมีความคิดและมุมมองที่ไกลมองว่าถ้าเกิดเรายังอยู่แบบเดิมๆเนี่ยเราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองได้ไปเจอกับรถดำนาคูโบต้าแม่บอกว่าเราลองไหมเพื่อที่จะให้งานมันดีขึ้นให้มันไวขึ้นจาก15ไร่ใช้ 4-5 วัน ทุกวันนี้แบบสบายมาก15ไร่ใช้วันเดียวคนก็แค่ 4-5 คน รู้สึกโล่งเลยฮะ
คนงานพวกนี้ถ้าเกิดเสร็จจากหน้าหนาวเมื่อก่อนที่เราทำแค่10ไร่20ไร่อะเนาะพอเสร็จเขาก็ต้องเข้าทำงานกรุงเทพกัน ซึ่งก็ต้องทิ้งลูกเล็กอะเนาะให้พ่อแม่ดูแลอะจ้ะ เขาบอกเวลากลับมาบ้านทิ้งนะบางที2-3 เดือนกลับมาทีเวลาลูกเห็นนะลูกจะร้องไห้เลยอะคิดถึงแม่เนาะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเราไม่ได้ไปไหนแล้ว เขาบอกว่าเช้ามาฉันก็หุงข้าวให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็ออกมาทำงาน พอเย็นกลับมาก็หุงข้าวกินกันพร้อมพ่อแม่ลูก
ถ้าเกิดลองเปลี่ยนมุมมองมาทำนาดำสิ่งที่จะเห็นผลได้ชัดเจนเลยคือกำไรที่เพิ่มขึ้นข้าวมันก็เม็ดโตขึ้น น้ำหนักก็ดีขึ้น การจัดการดูแลมันก็ทำได้ง่ายขึ้นจากที่เราเคยทำแบบ หวานๆไปบางทีการที่เราจะไปเก็บ ข้าววัชพืชเนี่ยข้าวดีดข้าวแดงข้าวปนอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ยากเพราะบางทีข้าวมันก็ทับกันไปทับกันมาแต่พอเป็นนาดำเนี่ยต้นไหนขึ้นไม่ตรงแถวกับเพื่อนเนี่ยต้นนี้เราตั้งสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นข้าวปลอมปนแน่นอนมันก็ดูแลง่าย ในส่วนตัวผมนะครับกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าการทำนาดำนะครับจะสามารถเพิ่มผลกำไรในการทำนาได้มากกว่าการทำนาหวานแน่นอน ผมอยากจะเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆที่เข้ามารันระบบอุตสาหกรรมภาคการเกษตรให้มันดีขึ้นโดยนำเทคโนโลยีใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพื่อสร้างรายได้ที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องชาวนา ผมอยากจะเชิญชวนให้กับพี่น้องชาวนาเนี่ยมาทำนาดำกันเยอะๆถ้าเกิดเราใส่ใจเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำในวิถีทางนี้จริงๆเนี่ย ผมว่า ความสำเร็จอ่ะมันอยู่ไม่ไกลเลยอ่ะมันอยู่แค่เราเอื้อมที่จะคว้ามาเท่านั้นเอง